ราศีเมถุน การงานดีมีลาภผล การเงินดีแต่มีรายจ่ายแฝง ความรักดีเสริมดวงด้านโชคลาภ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันครับ ช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ของชาวลัคนาราศีเมถุน ก่อนเข้าเนื้อหา ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีเมถุนพิมพ์คอมเมนต์ก่อนเลยครับว่าเมถุนงานเด่นเงินดีมีโชคลาภ และขอให้คุณรับความเป็นสิริมงคลนั้นตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยนะครับ สำหรับนี้พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินความรักแล้วก็ดวงโชคลาภครับดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนมีดาวพระพุธนะเป็นดาวจุลตนุหรือดาววาสนานะครับสัปดาห์นี้นะครับย้ายแล้วนะครับมาอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับเพราะว่ามีหลายความหมายแล้วก็ดาวพระพุธยังยังเป็นดาวเจริญพันธุของคุณนะครับถ้าถ้ามองเรื่องของ สุขภาพร่างกายช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางนั่นแหละครับเรื่องของการรักษากฎวินัยจราจรแล้วก็สภาพลมฟ้าอากาศเรื่องของฤดูกาลที่เปลี่ยนนะครับยังไงซะการเดินทางก็ต้องตรวจตาให้ดีเรื่องของยวดยานพาหนะด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของดาวพุธเป็นดาวจุลพันธุช่วงนี้ก็หมายถึงว่า พยายาม สัมพันธ์ที่ดีเรื่องของครอบครัวครับเรื่องของญาติพี่น้องนะครับใครที่ทำงานแต่ถิ่นฐานมันเกิดนะครับควรเอาใจใส่บุพการีหรือว่าถิ่นฐานเดิมนะครับ พูดคุยให้กำลังใจกันให้มากเรื่องเดิมที่เคยมีปัญหากันที่เคยไม่เคลียร์ใจกันยังไงซะก็ต้องพยายามประคับประคองไปนะครับช่วงนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวจุลอรินะครับช่วงนี้ ย้ายมาอยู่ที่เรือนการเงินครับแต่ตำแหน่งเป็นนิดนึงเป็นดวงพลิกฟื้นนะครับความหมายในทางที่ดีนะครับหมายถึงว่า เรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆนะหรือว่าถ้ามองวาสนาหมายถึงเรื่องของโรคภัยนะครับโรคภัยไข้เจ็บใครที่เป็นเรื้อรังอยู่กำลังเป็นหรือว่าเป็นแบบเป็นๆหายๆในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะครับ ควรแนะนำไปพบแพทย์พบหมอในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินหรือว่าจ่ายเงินนะครับแต่ถ้าตรงให้ถูกกับโรคถูกกับดวงมีโอกาสรักษาให้หายแล้วก็หายได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อที่ดวงการงานเลยนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนครับเจ้าเรือนการงานดาวพฤหัสบดีนะครับช่วงนี้ยังคงเข้มแข็งนะครับเป็นดวงราชาโชคนะครับสถิตอยู่ที่เรือนลาภผลของคุณด้วยนะครับช่วงนี้ยังไงสักการการงานดีแน่นอนครับงานมีความมั่นคงมีความต่อเนื่องมีความก้าวหน้านะครับใครทำมาค้าขายก็หมายถึงเรื่องของรายได้ดีอยู่แล้วมีโอกาสได้รับลาภผลมีได้รับ โอกาสได้รับรายได้พิเศษหรือว่างานเหมา งานพิเศษหรือว่าการเซ็นสัญญาใหญ่ๆเนี่ยดีลงานใหญ่ๆก็ทำได้ดีนะครับช่วงนี้ครับ ดาวพระอังคารนะครับเจ้าเรือนลาภะเช่นเดียวกันนะครับอ่อนกำลังนะครับแต่มาอยู่ที่เรื่องการเงินด้วยก็หมายถึงว่า ระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องของลาภผลด้วยถ้าทำงานอาจจะมีลาภผลมีรายได้หรือว่าเป็นเงินก็ดีหรือว่าเป็น ของมีค่าอื่นก็ดีพยายามแบ่งสรรปันส่วนให้กับผู้ที่ร่วมด้วยนะครับหรือว่า แบ่งส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญครับคุณก็จะเก็บรักษาลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับโดยเฉพาะกลุ่มของที่เป็นตัวเงินนะครับ แต่ถ้าเป็นมองเรื่องของการทำงาน ดาวอ่อนกำลังอยู่เรื่อง การเงินอย่างนี้ใครทำงานบริษัทองค์กรนะครับดูแลให้ดีครับเรื่องของ งานการเงินนะครับงานงบประมาณหรือว่ากลุ่มสินเชื่อก็ได้รวมถึงทุกคนทุกท่านนะครับชาวลัคนาราศีเมถุน เพราะว่าทุกคนต้องเกี่ยวข้องกับเงินอยู่แล้วนะโดยเฉพาะกลุ่ม ของธุรกรรมธุรกรรมออนไลน์ด้วยพยายามดูให้ดีครับเรื่องของตัวเลขเรื่องของเลขบัญชีนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็เจ้าเรือนสาธาครับการสังคมของคุณครับดาวพระอาทิตย์ช่วงนี้วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ นะครับอยู่ที่เรือนวินาศครับซึ่งเรื่องของการสื่อสารอาจจะมีเรื่องของ ผิดพลาดได้เช่นเดียวกันนะครับการทำงานบริษัทองค์กรนะครับพยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับและหลังจากวันที่ สิบห้า เป็นต้นไปเนี่ยดาวพระอาทิตย์ย้ายแล้วนะครับเรื่องของการ ประสานงานการสังคมของคุณจะกลับมาดีขึ้นแล้วนะครับเพราะว่ามากลุ่มลัคนาแล้วก็เป็นองค์เกณฑ์แล้วก็เป็นราชาโชคเนี่ยแต่ว่าเรื่องของเครดิตการติดต่อการทำงานกับคนหมู่มากของคุณจะดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าหลังจาก สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย จะมีเรื่องของเครดิตคำพูดมีเสน่ห์เป็นอย่างยิ่งนะครับสามารถเจรจาขายสินค้าและบริการมีแต่คนช่วยเหลือมีแต่คนสนับสนุนคุณดีนะครับ ทำงานบริษัทองค์กรก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับในการเสนอเสนองานเสนอผลงานเสนอโครงการอะไรก็มีโอกาสผ่านได้ง่ายได้รับอนุมัติความดีความชอบก็เป็นของคุณนะครับ ต่อที่ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีเมถุนเจ้าเรือนการเงินดาวพระอังคารนะครับแก้ไขนะครับเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระจันทร์นะครับสัปดาห์นี้มีการย้ายราศีสี่ครั้งนะครับเรามาดูเป็นช่วงนะครับช่วงที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับการเงินอิงกับการงานอยู่นะครับช่วงนี้ก็มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานให้เต็มที่นะครับใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็เปิดกิจการร้านค้านะครับถ้าขยันมากก็ได้มากนะครับ สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายนนะครับเจ้าเรือนการเงิน อยู่ที่เรือนลาภผลนะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งเข้มแข็งนะครับทั้งมหาจักรแล้วก็ปฐมเกณฑ์ด้วยตรงนี้คุณ จะมีเรื่องของการเงินดีมากนะครับการเงินเป็นลาภผลเนี่ยชัดเจนว่า ทั้งการเงินก็หาลาภผลห้าผลก็เป็นการเงินด้วยทำมาค้าขายโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับเจรจาช่วงนี้ก็โดดเด่นนะครับสามารถเสนอขายสินค้าและบริการก็ง่ายนะครับกลุ่มของนายหน้าใครเป็นเซลล์นะครับช่วงนี้ก็ เป็นวันดีๆวันที่คุณมีโอกาสนะครับทำผลงานได้ดีทำยอดขายทำรายได้ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ สิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับช่วงการเงินอยู่ที่เรือนวินาศนะครับแต่เป็นมหาอุดช่วงนี้ก็หมายถึงว่าการหารายได้ของคุณก็ยังคงดีนะครับได้ได้มากด้วยนะเพียงแต่มันมีรายจ่ายรายจ่ายแฝงตามมานะครับโดยความเป็นดาวพระจันทร์เนี่ยหมายถึงการ บางครั้งเป็นเรื่องของการเดินทางด้วยหรือ ใครเดินทางก็ต้องดูแลเรื่องของ สภาพความพร้อมในการเดินทางด้วยนะครับและพระจันทร์ยังเป็นเรื่องของธาตุน้ำก็ดูแลเรื่องของ การเดินทางเรื่องของถนนนะครับถนนพื้นลื่นพื้นไหลน้ำขังอาจจะทำให้เรามีรายจ่ายส่วนนั้นนะการใช้ชีวิตโดยรวมแล้วก็จะหมายถึงว่าการกินการใช้นะครับ ก็พยายามดูแลค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะครับแต่การหารายได้ของคนดีอยู่แล้วนะครับ สิบ วันที่ สิบแปด นะครับตอนนี้ดาวการเงินกลุ่มลัคนาคนช่วงนี้การทำมาหารายได้ก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ สรุปคือช่วงที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เนี่ยคุณโดดเด่นมากนะครับเรื่องของการทำมาหารายได้นะครับ ทุ่มเททำงานให้เต็มที่ครับเงินก็จะเข้ามาอย่างมากมายนะครับสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้า เปิดกิจการร้านค้ารอเลยนะครับ ดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ เจ้าเรือนปัตตานีก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับช่วงนี้ยังคงเข้มแข็งนะครับ เป็นราชาโชคด้วยอยู่ที่เรือนลาภะลาภผลของคุณด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนผู้ที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วเนี่ยความรักโดยรวมดีแน่นอนครับเป็นความรักที่สนับสนุนกันดีเรื่องของการทำงานด้วย ส่งเสริมเรื่องของการเงินให้กันและกัน แล้วก็ ยังสนับสนุนเรื่องของดวงโชคลาภให้กันและกันด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นความรักที่ที่ดีนะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดดูที่ดาวพระศุกร์แล้วก็เจริญปุตตะประกอบนะครับ ช่วงนี้ก็ มีโอกาสเพราะดาวพระศุกร์ก็เป็นราชาโชคด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนผู้ที่ยังโสดมีโอกาสที่คนจะเข้ามาถูกถูกใจคุณแน่นอนครับ หรือมีคนแนะนำให้รู้จักกันนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะเข้ามาแล้วก็สนับสนุนกันดีด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินครับ ความเห็นทางด้านการเงินการหารายได้ค่อนข้างไปด้วยกันได้ ลองเปิดใจคุยกันได้นะครับ เพราะเพราะว่าดาวความเป็นคู่ครองของคุณเนี่ยยังคงเข้มแข็งครับสนับสนุนกันดีนะครับ ดวงโชคลาภครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ มีดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวจรปุตตะเรื่องของโชคลาภ ที่ได้รับจากตนเอง โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ช่วงนี้สถิตอยู่ที่เรื่องการเงินเป็นราชาโชคนะครับ ช่วงนี้ก็หมายถึงว่าเลขนำโชคเลขเสริมดวงคุณ ก็คือเลขเกี่ยวกับ จำนวนเงินครับ เลข แบงก์เลขธนบัตร หรือเลขท้ายบัญชีเงินฝากของคุณ หรือเลขสองครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนต้องบอกว่าการงานดีนะครับ มีโอกาสได้รายได้พิเศษด้วยนะครับ การเงินโดยรวมถือว่าดีครับรายได้ยังคงต่อเนื่องนะครับ แต่อาจจะมีรายจ่ายแฝงอยู่บ้าง ขอให้คุณ คำนวณช่วงนี้ให้ดีนะครับ ความรักนะครับโดยรวมถือว่าดีครับสนับสนุนกันดีนะครับ ทั้งการงานการเงิน ส่วนผู้ที่ยังโสดก็มีโอกาสมีคนเข้ามาแล้ว คุยกันได้นะครับ ท้ายนี้ครับกับผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีเมถุนพิมพ์คอมเมนต์นะครับ เมถุน งานเด่นเงินดี มีโชคลาภ และขอให้คุณมีการงานที่ก้าวหน้า มีการเงินที่ดี มีดวงด้านโชคลาภเป็นของคุณ ตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ